สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มนำโชคกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้ วันนี้วันที่หนึ่งเดือนสี่ปีหกห้า ก่อนไปรับชมของวันที่หนึ่งเรามาสรุปของวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสามปีหกห้ากันก่อนครับ ก็ฟังคำเตือนครับคำเตือนเป็นเพียงแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นเพียงสูตรคิดคำนวณเนาะ มีเข้ามีหลุดครับ แต่ตั้งแต่ทำคลิปมายังไม่มีหลุดนะครับ ก็มาสรุปของวันที่ยี่เอ้ยวันที่สามสิบเอ็ดกันก่อนครับ วันที่สามสิบเอ็ดเชฟหนุ่มให้เด่นที่ หนึ่ง สอง สาม ห้า เฉพาะกิจออกสอง หก ห้ากับห้า สี่นะครับ สอง หก ห้ากับห้า สี่ สอง หก ห้า หก ห้า ห้า สี่ ห้า สี่ล่างเข้านะครับห้า สี่ล่างเข้าตรงๆนะครับ ส่วน เอ่อ แล้วก็หกห้า เข้าตัวกลับนะครับ หกห้าห้าหก ดูเชฟหนุ่มให้ สองสามห้ามันออกสองหกห้าน่าเจ็บใจมากเลย รอบพิเศษออกเจ็ดหนึ่งเจ็ดกับหกหนึ่ง ก็เข้าหนึ่งเจ็ดตรงๆนะครับหนึ่งเจ็ด ส่วนหกหนึ่งไม่เข้านะครับเชฟหนุ่มให้ได้หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด ตัวนี้ไม่เข้าเข้าแต่หนึ่งตัวเดียวนะครับหกไม่เข้า ส่วนรอบปกติออกสองสามเก้ากับสามศูนย์ สองสามเก้า เชฟหนุ่มมีแค่สามแปดวิ่งไม่ถึงสามเก้าเข้าแต่สามตัวเดียว เข้าเด่นสอง อันนี้ก็เข้าสาม ส่วนรอบ วี ไอ พี ออกหกเก้าสามกับศูนย์หก ศูนย์หกนี่ไม่เข้า ส่วนหกเก้าสามก็เข้าแต่สามเนาะสรุปตัวเด่นนะตัวเด่นที่เชฟหนุ่มให้คือหนึ่ง เข้านะครับหนึ่ง สองก็เข้าสอง สามก็เข้าสามเก้าเนาะ ห้าก็เข้าหกห้าตัวเด่นเข้าหมดนะครับวิ่งลูดที่หนึ่งก็เข้าหนึ่งเจ็ด แล้วก็หกหนึ่งหนึ่งหก ก็เข้านะครับอันนี้เข้าวิ่งลูดเข้า ก็เดินดีเข้าตลอดแตกสามชุดนะครับวันนี้วันนี้แตกหนึ่งเจ็ด ห้าสี่ห้าหกนะครับมาดูของวันที่หนึ่งกันเลยครับไม่การเสียเวลา พอดีวันนี้ สีอาจจะ มัวมัวหน่อยเพราะว่ากระดาษหมดพอดีวันนี้พรุ่งนี้ซึ่งจะไปซื้อใหม่เนาะ เด่นที่เชฟหนุ่มคัดให้มาก็คือเด่น ตัวเด่น ก็สี่ตัวเหมือนเดิมครับ สองนะครับเอาเอาเดี๋ยวเปลี่ยนปากกาก่อน ใครที่เป็น เอฟ ซี ใหม่ยังไม่เชื่อที่ว่าเชฟหนุ่มให้เข้า ก็ลองย้อนกลับไปดูเลยครับเชฟหนุ่มรับประกันว่าเข้าทุกงวดตั้งแต่เชฟหนุ่มให้มานะครับสำหรับ เอฟ ซี ใหม่เนาะเด่นที่สอง ห้า แปดแล้วก็เก้านะครับ จับชุดให้ที่สองก็คือ สองศูนย์ สองสี่ สองห้า แล้วก็สองแปดนะครับ ห้าก็จะเป็น ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้านะครับ ส่วนแปดก็จะเป็น แปดศูนย์ แปดสอง แปดศูนย์ แปดสอง แปดเจ็ด แล้วก็แปดเก้านะครับ ส่วนเก้าก็จะเป็น เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก แล้วก็เก้าเจ็ดนะครับ ชุดสามตัวไม่แตกสักทีได้แต่เฉียวเนาะ ชุดสามตัวก็จัดไปที่ ห้าแปดสอง เก้าห้าสอง แล้วก็จัดไปที่ แปด เก้าห้า ชุดเบิ้ลก็จะมี สองสอง ห้าห้า แปดแปด แล้วก็เก้าเก้านะครับผม ชุดเบิ้ลเนาะ ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านครับ เป็นเพียงสูตรคิดคำนวณ แต่สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามายังไม่เชื่อใจเชฟหนุ่มหรือว่ายังไม่ อ่าไม่รู้ว่าเข้าจริงหรือเข้าหลอกหรือเข้าหรือโม้ก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปหลังๆของเชฟหนุ่มได้ครับ คลิปนี้วิ่งลูดที่ วิ่ง ลูด วิ่งลูดที่แปดนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะครับ วันนี้ก็แตกกระจายเหมือนเดิม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ